จัดคอมโบพร้อมแข่งงาน G2 G1 นั้นกันนะครับ มาดูกันเลย คือดรานมาสเตอร์นะครับ มาดูกันไอรัชเชต760 และก็โรรัสครับ เพื่อเร่งความเร็วชนวิสารถจนแตกกระจายได้นะครับ และมาดูกันว่าจะเป็นยังไง คอมโบรานมาสเตอร์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไปเป็นคอมโบโคบอลดากูนนะครับ มาดูกันราเชต560 นะครับ เป็นบิด E ไว้หมุนนานเป็น stamina นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่คือหน้าตาของโคบอลดากูนนะครับ และคอมโบเบเบต่อไปก็คือฟินิกวินนะครับ มาดูคอมโบกัน ใช้รัชเชต360 นะครับ เป็นบิดรัชนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงเพื่อเร่งความเร็วนะครับ มาดูกัน นี่คือหน้าตาของฟีนิกวินนะครับ แข่งชนะแน่นอนในงาน G3 G2 G1 คอมโบ 3 ตัวนี้นะครับ แข่งชนะแน่นอน G3 G2 G1 ดีแน่นอนครับ เดี๋ยวค่อยเจอสัปดาห์หน้านี้นะครับ บ๊ายบาย